สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องโรยเมล็ดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 3 ช่องนะคะ มีช่องนี้เป็นสำหรับใส่เนี่ยค่ะดิน วันนี้เราจะทดลองจริงเลย อันนี้ก็เป็นช่องเมล็ดข้าว ด้านนี้นะคะ ก็ไว้ต่อน้ำนะคะ ตัวนี้ก็ไว้ใส่ดินเหมือนกัน ใส่แกลบ สามารถปรับปริมาณนะคะ การปล่อยมากน้อยก็คือเราจะเลื่อนทางด้านนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ปรับปริมาณตรงนี้นะคะ หมุนเอา อันนี้ก็ปรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้กันค่ะ ตอนนี้ดินมันก็จะเริ่มโรยไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเลื่อนมาตอนนี้ก็มาทางช่องที่โรยเมล็ดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายตัวนี้นะคะ มันก็จะมีเหมือนตัวปาดให้ดินเรียบ
มันไม่มีกัด
ถ้าเราใส่ถาดต่อๆกันนะคะ มันก็จะทำงานแบบดันกันไปเรื่อยๆนะคะ
ขาดเราหมดแล้วครับ ช่วยดึงหน่อย
อันนี้เราจะช่วยดึงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีถาดต่อนะคะ ไม่ได้มีถาดช่วยดัน นี่ค่ะ ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสมอพอดี หลักทำงานนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเราเข้ามาได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ